ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องใช้แบบแต่ว่ามันเงียบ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 ได้อยู่อืม
อ๋อโอเค
โอเคครับวันเดี๋ยวนะ โอเคอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง
อือฮึ
นะคุณก้องที่คุณก้องอ่ะ request ไปตอนที่ผมไปงานโตเกียวเกมโชว์
อ่า อ่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา
ใช่ไหมอ่า สัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือหาเกม
อ่าใช่
เกมบอย
เกมบอยใช่
อ่า มีอะไรเนี่ยเกมบอย
อันนี้ตลับเกมบอยอ่าอาร์ไทสอง
ปกติอ่าเกมบอยรุ่นแรกเลยอ่าก็คือ
ใช่
R-Type สอง
อ่า
อ่าแล้วก็อีกอันหนึ่ง
อ่าเซลดา Game Boy Color
Game Boy Color จะไม่เหมือนกันนะ
ไม่เหมือนไม่เหมือน
จะไม่เหมือนกับว่าเกมบอยปกติแสดงว่ามันมีเกมบอยปกติด้วยภาคนี้อ่าแต่นี่เป็น
ใช่มี
Game Boy Color
อ่าใช่แล้ว
อ่าอืมราคาก็เรียกว่าตามป้าย
หกพันเก้าร้อยเยน
หกพันเก้าร้อย เยนกับร้าน trader นะถ้าผมหาผมเดินหากับคุณอัพนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้คุยกันอ่าก็เรียกว่าไปเจอราคานี้มา
ใช่ ใช่
ไปหาหลายร้านแหละผมก็ไปหาหลายร้าน
มันไม่ค่อยมีทีนี้
เออไม่ค่อยมีมีสภาพก็แตกต่างกันไป
อ่า
ก็เรียกว่าเราก็เลือกเอาที่เราถูกใจที่สุด
อืมแต่จริงๆไม่ได้ถูกใจเนี้ยถูกใจอีกอันหนึ่งแต่อีกอันหนึ่งคือไปอีกวันหนึ่ง
นะเออ มันก็มีเงื่อนไข
อีกอีกอันหนึ่งไปปุ๊บเอาไปแล้ว
อ่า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 ใช่ใช่ก็เลยได้เป็นตัวนี้มาซึ่งเงื่อนไข
อันนี้มา อืม
<laughs> เขาก็มีอธิบายบอกนะ
อ่า
ว่าไอ้ข้างในเนี่ยมันมีอะไรบ้างสภาพอะไรเป็นยังไงใช่ไหมเมื่อกี้คุยกับเฮียดอแล้วเขามีอธิบายบอกแต่ว่าคุณจะเข้าใจหรือเปล่า
อ่า อ่า มัน อืม
อ่าอะไรประมาณนั้นแต่ว่าผมเอง
แล้ว แล้วก็ เราไม่รู้ว่าไอ้ที่เขาบอกอ่ะจริงหรือเปล่า
อ่าใช่เพราะว่าผมอ่ะขอเขาแกะแล้วนะ
เขาไม่ให้แกะ
เขาบอกไม่ประมาณว่ามัน complete
เออ
อ่าข้างในผมก็พยายามที่จะ ถามมาว่าข้างในเนี่ยคู่มือมันจริงตามที่เขาบอกหรือเปล่า
อ่า
อ่าใช่แต่เขาก็บอกว่า complete complete
คอมพีทคอมพีทจริงไหมไม่รู้เดี๋ยวเดี๋ยวจะแกะเลย
อ่า อ่า เดี๋ยวจะได้รู้ว่ามันเป็นแบบนั้นจริงหรือเปล่าแต่ตัวสภาพนี้
อืม
ที่ใช้ Google Translate อ่ะ
อืม
เขาบอกว่ากล่องมันมีสภาพไม่สมบูรณ์อ่ามีรอย
บุ มี อ่ามันมีมีเหตุผมเห็นละ
อ่าเราคือเราเห็นเลยชัดเจนอ่าอ่าเห็นเห็นเห็นตรงสันอยู่นะอ่าคือคือคือเราจะเห็นชัดเจนแหละว่ามันจะมีสันสันที่มีรอยขาดเออรอยยับอะไรประมาณนี้นะ
อ่าเนี่ยตรงเนี้ยอ่า ใช่ใช่ใช่ ที่มันยับนิดนึง อ่า
อ่าประมาณนั้นเออใช่เดี๋ยวเราจะได้รู้กันส่วน R-Type เนี่ยไม่ต้องดูอะไรมากเลย
มันเป็นตลับเปล่า
เป็นตลับเปล่าแค่ดูว่าสติ๊กเกอร์มันโอเคไหม
อ่า
แค่นั้นเองนะอ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูเลย
มา
ว่ามันจะเป็นไปตามนั้นหรือเปล่านะอ่าโอเค
โอเคพร้อมแล้วเดี๋ยวแกะเลย
ทำไมคุณก้องถึงหาตลับเนี้ยเพราะ
เอ่อจริงๆอยากจริงๆภาคนี้มันมีของตัว ขาวดำ
อ่า
แต่พอมันมีสีด้วยเนี่ยเอาสีดีกว่าเพราะสีมันสดกว่า
อ่ามันมีตัว color อืมอืมอืม
มันเป็นภาคเดียวกัน
ราคามันแพงกว่าไหมขาวดำ
อ่าขาวดำมันถูกกว่า
ขาวดำถูกกว่านะอ่าโอเค
อ่า อันนี้นะเนี่ยไอที่มันบอกเขายับเนี่ยเห็นไหมยับไหม
อ่า อ่ามีรอยยับอ่าเห็นเห็นเห็นค่อนข้างชัดอะรู้ว่ายับอ่ารู้ว่ายับอ่าอ่าใช่
อ่า ของไม่คมก็ตามตามที่เขาบอกเลย
ตามที่เขาบอกนะสภาพกล่อง
อ่า แต่คราวนี้
เราจะดูข้างใน
เรา ข้างในละ
เออข้างใน
เออเราจะค่อยๆแกะ
ค่อยๆงัดค่อยๆงัดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขาด
เดี๋ยวลิ้นขาดอ่า
อ่า
ข้างในมันใหม่ไอ้ที่เขาบอกจริงไหม
<laughs> อยากครบไหม
อ่ามาละ
อ๋อ มา
อ่าคู่มือ
โอ้คู่มือโอเคมีมีรอยยับอยู่นิดนึงอ่าหัวหัวมุมอ่าอ่าอ่าอืม
ถือโอเค มีรอยอ่ามีรอย แต่อย่างอื่นก็โอเคนะ
หน้าครบ
เออครบ ไม่ขาดไม่ซีด
อ่าไม่ซีดอ่า
โอเค
โอเค
อันนี้เรามาดูที่ตลับ
ตลับอืม
กล่องโอเคกล่องแท้นะไอตัว
อ๋อมันมีกล่องปลอมด้วยเหรอ
เนี่ย Nintendo ของแท้เห็นไหม
อ๋อผมไม่รู้นะเนี่ยผมไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้อ่า
Made in Japan อ่า ถ้าของปลอมจะไม่มี
อ่าเป็นกล่องใสๆปกติอ่าคุณคูณปกติเลย
ก็ ใช่ใช่ใช่ นี่
อืม
มาดูที่ตลับ ถือว่าโอเคผ่าน
อ่านอ่าสติกเกอร์
สติกเกอร์คม
คมอ่าไม่มีรอยฉีกขาด
อันนี้ test เลยกับเครื่องนี้
อ่าว่ามันจะเกิดติดไหม
ทีเดียวก็รู้เรื่อง หางไม่ขึ้นแสดงว่าไม่ค่อย
เออไง
ต้องใช้วิธีเด็กหนวด
อ่า ลุ้นว่า
ได้ติดเห็นนะ
อ่าติดอ่า ตึง ภาพจะมาไหม
อ่าเห็นนะ
อ่าโอเค
Game Boy Color มันจะมีสีแต่เนี้ยเป็น Pocket มันไม่มีสีแต่เนี้ยเราเปลี่ยนจอมาปรับสีได้
อ่า ไหน อ่า
นี่ไง สีเขียว มีสีแดงด้วยนะเดี๋ยวแป๊บนึงรอก่อน
แต่มันจะไม่เทียบจะไม่เทียบสู้ไม่ได้อ่าแต่อย่างน้อยก็ยังก็ยังมีเฉดสีอ่ะอ่าอ่าอ่า
มันจะไม่มันจะไม่สู้สู้ Color ใช่ ให้มันมีใช่ เขาเรียกว่าให้มันมีกิมมิค
อ่าแต่นี่อย่าลืมนะว่า จอเนี่ย
อืม
มันไปทำการ modify มาเรียบร้อยแล้วอ่ามันถึงจะเป็นแบบนี้เดี๋ยวเพื่อนๆบางคนงงว่าเฮ้ย
ใช่ อ่าเนี่ย Game Boy Pocket มันมีแบบนี้ด้วยเหรอ
เล่นทำไม Game Boy Pocket มันมีสีเหรอเออไม่ใช่ไม่ใช่
อ่าอันนี้ modify มาเรียบร้อยทำให้เล่นสบายตา
อ่าใช่
เขาเรียกว่าเล่นแก้ขัดไปก่อนได้
อืมอืม
อ่านี่เห็นไหมมันก็จะเป็นสีสันแบบนี้เขาเรียกว่าเพิ่มเพิ่มเติมสีให้มันดูชัดเจนมากยิ่งขึ้น
อ่าใช่เรียกว่าภาพมันคมขึ้นอ่ะ
อ่าใช่
คมขึ้นดีขึ้นตามเทคโนโลยีอืม
เนี่ยเฮ้ยนี่มัน save เก่าของคนเดิม
อ่ามี มี save คนเดิมอยู่ค้างอยู่
เออคนเดิมยังเล่นอยู่เลยเออเราเล่นต่อเลย
เออ อ่านี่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 เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่ง
เออเล่นต่อเลย
<laughs> ของของคนเล่นตลับเกมในยุคก่อน
เออแสดงว่า
อยู่ๆเอ้ามี save ค้างอยู่
เออถ่านแสดงว่าถ่านยังไม่หมด
เออเออเออแสดงว่าเป็นตัวเช็คได้ว่าแบตเตอรี่ยังอยู่ยังอยู่อ่า
ใช่แล้ว ภาคนี้เป็นภาคที่สนุกมากภาคหนึ่ง
อืม
ไม่รู้ว่าเขาเล่นถึงไหนเหมือนกัน
หกพันเก้าร้อยเยนตีเป็นเงินไทยเท่าไหร่คุณเกาะ
พันกลางๆถือว่ารับได้
พันกลางๆนะ รับได้อืม
ก็เนี่ยครับประมาณนี้
อ่ะอาไทยอีกสักเกมไหมให้เพื่อนๆดูหน่อยเนี่ยเปิดติดหรือเปล่าเนี่ยอืม
ได้เลย มา ทีเดียวก็ติด ผมเชื่อนะ
จริงอ่ะ
นี่ไง
มาเลย โอ้ไอแลนด์ นี่คือ sound เต็มที่เลยไหมเสียง
ใช่ครับ
เสียงคือดังสุดสุดสุดของเกมบอยพ็อกเก็ต
ดังสุดแล้ว ใช่ครับ
อ่า
นี่ ภาคสองมันจะมีนี่เห็นป่ะ เหมือนเป็นไตเติ้ล
อ่ามี intro
ใช่
อ่า
ถ้าภาคแรกไม่มีนะ
อ่าถ้ามาแรกมาถึงก็โซโล่เลยอืม
ใช่ อันนี้ก็เป็นสีของจอไอตัว ไอ พี เอส
อืมดูจาก frame rate น่าจะประมาณสิบสามสิบห้า
ไม่น่าถึง สามสิบ เพราะว่ามันไม่ค่อยลื่น
เออแต่โอเค
แต่มันเล่นได้สนุก
อ่าใช่เล่นได้สนุกชัดเจนโอ้ภาพถือว่าดีดีขึ้นพอเปลี่ยนจออ่าใช่ใช่ก็ถือว่า
เยอะ
complete นะ
คอมพิวเรียบร้อย
อ่าในการไปวัดดวงซื้อเอาที่ญี่ปุ่นเพราะว่าเนี่ยถ้าเปิดไม่ติดขึ้นมาเนี่ยจบเลยนะ
เออ เราไม่รู้จะไป
งานเข้าเลยนะเออ
เราไม่รู้จะไปตาม
เออคงไปให้พี่หลอพี่หลอของสมน้ำหน้าเลยว่าเออ
ไง เออ
<laughs> ว่าเอ้ยมาซื้อที่นี้ก็ได้อ่า
เออ
อืม
ก็จะประมาณนี้
อ่าอ่าได้
ประมาณนี้ครับ
อืมอืมใช่อันนี้แหละก็เป็นอ่าเกมในยุคเก่าที่ยังมีเสน่ห์อยู่ในถึงวันนี้นะอ่าแล้วก็ยังเป็นสิ่งที่ทุกคนเนี่ยยัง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 ค้นหาอยู่อ่าซึ่งรอบนี้ไปไกลเลยนะ
ต้องครับ อืม
ไปถึงญี่ปุ่นเออญี่ปุ่นอ่าใช่
ญี่ปุ่นอืม ซึ่งเกมเนี้ยเมื่อก่อนอ่ะ ผมเห็นขายเยอะนะ
อืม
ตอนเนี้ยแทบไม่เจอเลย
เริ่มน้อยลงอ่า
ตลาดเปล่ามี แต่ถ้าเป็นกล่องแบบเนี้ยไม่มี
อืม น้อยน้อยลงอ่าไอ้พวก
น้อย แล้วก็ราคาเนี่ย ถ้าในประเทศไทยจะค่อนข้างสูง จะไม่ใช่ราคาที่ผมซื้อมาเมื่อกี้นะ
อ่าถ้าเราดูใน Shopee อ่ะสักประมาณเท่าไหร่
ถ้าสัก
แบบเนี้ยอ่ะงานกล่องอ่ะ
สองสองพันห้าอัพ
สองพันห้าร้อย up นะไม่มีทางอยู่ในหลักเลขหนึ่งพัน
ไม่มีครับ
ไม่มีนะ
ยกเว้นคุณไปญี่ปุ่นไปซื้อเอง
อ่าอ่าหรือว่าใช้โค้ดคูปองอะไรของคุณลดเอา
ก็ไม่ถึงอยู่ดีเพราะว่าร้านค้าเขาบวกราคาเรียบร้อยแล้ว
อ่า อ๋อเขาบวกเผื่อไว้แล้วอ่า
ใช่ใช่
อ่าอ่าแต่ก็ต้องอย่าลืมนะว่าไปเนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายนะ
แล้วไปเนี่ยไม่ใช่ว่ามันจะมีเลยนะ เราต้องวัดดวงนะว่ามันเจอหรือเปล่าเพราะบางทีเนี่ยไปอ่ะมันก็ไม่เจอ
ใช่ ใช่ใช่เพราะ ใช่เพราะอันนี้ผมไปอ่ะเฉลี่ยเนี่ยประมาณสักประมาณหกล้านเจออยู่
หกล้าน
หกเจออยู่เนี่ยสองล้าน
อ่า
อ่าเจออยู่แค่สองที่เป็นงานกล่องแบบนี้นะ
อ่า
อ่าอ่า
ไม่นับตลาดเปล่าเพราะตลาดเปล่ามีเยอะ
ไม่นับตลับเปล่า อ่าใช่ถ้าตลับเปล่าเห็นอ่าแต่ถ้างานกล่องเนี่ยเจออยู่แค่สอง
อืม
สองสองล้านจากหกจากหกล้านที่ไปประมาณห้าหกล้านใช่
อืม อืม อืม
อืมก็ใครที่ตามหาอยู่เกมชื่อเกมอะไรนะ
The Legend of Zelda ภาค Game Boy อันนี้เป็นตัว ดี เอ็กซ์
ดี เอ็กซ์นะ
ดี เอ็กซ์ ก็คือมันจะเป็นภาคเดียวกับตัวขาวดำแต่ว่า ดี เอ็กซ์ ก็คือเพิ่มสีเข้ามาเป็น Color
อ๋อไอ้คำว่า ดี เอ็กซ์ นี้ก็คืออยู่บนเวอร์ชัน Game Boy Color อ่า
Boy Color ถูกต้อง
อืมก็ถือว่าโอเคอืมกับสภาพเพิ่งรู้นะว่าตลับมันเป็นสีดำ
อ่า Game Boy Color มันจะเป็นสีดำมันจะแตกต่างกับไอตัว
อ๋อ
Game Boy
ปกติที่เป็นสีเทา
ปกติ ใช่เพราะว่าตัวขาวดำจะเป็นสีเทา
อ่าอ่าอ่า อ๋ออ่าเหมือนกับสื่อนะ
เขาเขาเขาทำให้มันชัดเจนเลยไง
สื่อสื่อให้ดูว่าเนี่ยมันขาวดำอ่าก็เป็นเทาซะอ่าพออันนี้เป็นเป็นสีก็เหมือนกับมีสีดำอ่าอ่าสวยสวยแต่ตลับก็คือเบ้าเดียวกันล่ะ
อืม ใช่ เบ้าเดียวกันใช่
เบ้าเดียวกันใช่
ใช้ได้ครบทุก gen จนถึง Nintendo ดี เอส ที่มีช่องเสียบตลับเกมบอยก็ใช้ตลับเกมบอยไปเล่นได้
อืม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 อันนี้แหละก็เป็น
เขาเรียกว่า
เครื่องเล่นเกมพกพา
ของ ของแท้ๆ
ของแท้ๆ
เป็นแบบนี้
แบบนี้ให้เพื่อนๆได้เห็นได้รู้กันอ่าโอเคประมาณนี้ครับผมส่วนพี่แมนนะพี่แมนโอ้โหของพี่แมนของพี่แมนเนี่ยโห
เรียบร้อยครับครับ
อันนี้คือลากเริ่มตั้งแต่ตอนแกะแล้วก็ลากมาจนถึงตรงนี้เดี๋ยวคุณอาจจะต้องไป edit
อืม โอเค ไปตัดเอา
อ่า
ส่วนของพี่แมนเนี่ยโอ้โหวัดดวงเลยเจอในกองที่เขาบอกว่าจังอ่ะก็คือขยะเลยนะผมก็ไม่รู้ว่าข้างในมันมีอะไรอยู่
เออเออ แต่ลองถ่ายไหมลองถ่าย
เอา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 
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้
อย่าไปอย่าไปลุ้นกันว่า
ลุ้นกันว่ามันจะเป็นยังไงเออ
ข้างในมันจะไม่มีอะไรเลย
เปล่าเปล่า
มีมีแต่คู่มือ
เฮ้ยผมเคยเจอนะไปซื้อไปซื้อที่ฮ่องกงอ่ะซื้อเกมแบบ
เออเออ
H ของของฮ่องกง
เออเออ
เอากลับมาที่โรงแรมเปิดมาไม่มีซีดีมีแต่กล่อง
เออ
มีแต่กล่องจริงๆ
มีแต่
แล้วแล้วแล้วแม่งก็ต้องนั่งแท็กซี่กลับไปที่ร้านไปชี้หน้าเจ้าของร้าน
ชี้หน้าเจ้าของว่าเฮ้ยแม่
แล้วเขาก็ refund ให้แต่แม่งเสียเวลา
เออเออเอออ่ะ
ของพี่แมนเนี่ยนะ
เออ
ไปงานโตเกียวเกมโชว์ผมยังไม่เข้างานเลยนะ
เออ
ลงเครื่องปุ๊บไม่เข้าโรงแรมเข้าร้านหาเกมเก่าก่อนเลย
เข้ามา หาเกมเก่าก่อนเลยเออ
นี่อยู่นอกเมืองนะยังไม่อยู่โตเกียว
เออ จะถ่ายไหมอันนี้
นี่นี่ถ่ายถ่ายอยู่แล้วอ่าใช่
ถ่ายอยู่นะเออเออ
แวะไปเลย
อืมอืม
ไม่คิดว่าจะเจอ
อืม
คุยปุ๊บเจอปั๊บผมส่งรูปหาพี่แมนเลยว่าเอาหรือเปล่าเพราะรู้ว่าพี่แมน
เออ เออเออ เออ เออ
ชอบเกมเกมซีรีส์นี้
ใช่ เออใช่
สุดท้ายพี่แมนบอกเอามาเลย
เออ
อ่าแต่ผมบอกว่ามันอยู่ในกองที่มันเขียนว่าจังนะ
อืมอืม
ขยะ
ขยะเออ
เออไอขยะเนี่ยผมก็ไม่รู้เพราะมันแกะไม่ได้มันมันติดสกอตเทปอยู่
อืม เออเออเออ
อ่าก็บอกพี่แมนว่ามันแกะไม่ได้นะ
เออเออแล้วก็มาแกะตอนนี้เลยเออ
เออ มาแกะให้รู้เลยว่าโอ้โห
เออเออข้างในมันจะ
ข้างในมันจะมีอะไรแต่ผมแต่ผมส่งอ่ะโอเคคู่มือเนี่ยเห็นแต่ไม่รู้ว่าคู่มือมันหรือเปล่านะ
มีอะไรบ้าง เออ
นี่ลองแกะดูว่ามันมันเล่นได้หรือเปล่า
เออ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 
เอ อ อันนี้ราคาเท่าไหร่พี่แมนผมผมก็ลืมละ
หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเยน
หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเยนก็ตีว่าประมาณเกือบสามร้อยอ่ะตีว่าสามร้อยบาทนะประมาณประมาณ
สามร้อยกว่าสี่
ถ้า
อ่า
ร้อยกว่าบาท
สามร้อยบาทเล่นได้ก็โอเค
อ่าอ่า
อืมอืม
ลุ้นกันเลยอันนี้ได้ที่ Hard Off
อืมอืมครับเอา
อืม ลุ้นเลย ผมกลัวว่ามันจะเป็นแผ่นอื่น หรือว่าสภาพแผ่นเนี้ยแบบโห
เยิน หรือเปล่าเออ
รอยข่วนแบบ ตามสมชื่ออะว่า
อืมอืม
รอย scratch น่าจะเยอะ
โอ้ มา มาลุ้น
ลุ้น
เดี๋ยวนะพี่แมนเดี๋ยวเปิดอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
ดู ดูจากข้างหน้าเนี่ย
โอโอเคเออ
สวย ดูคู่มือ ก็โอเค
ก็
ก็มีรอยยับนิดหน่อยอ่ะพี่แมนพี่แมนขอดูคู่มือก่อนอ่ะขอดูคู่มือก่อนอ่า
มีมีรอยบ้างมีรอยเออ อ่าคู่มือก่อนนะเออ
อ่าอ่าเผื่อมีสอดไส้
เออมีอะไรสอดไส้มาไหม
เผื่อมีคูปองคูปองส่วนลด
มันมีเงินเปล่า
โอ้ อ่า
คู่มือสวยอยู่นะ
อ๋อ
คู่มือดีคู่มือดีอ่าผ่านผ่าน
คู่มือดีนะเออเออผ่านผ่านผ่าน
อ่าคู่มือผ่าน
เออ
อืม
แล้วมันจัดยังไงเนี่ย
ที่ที่ที่จำเกมนี้ได้แม่นที่อย่างไรเพราะว่าตอนนั้นอ่ะที่มัน port จาก arcade ลงมาเครื่อง home console อ่ะมันไม่มันไม่ลง
เออ
PlayStation ไงมันลง Sega Saturn ไง
เพราะมันคือเซกามันไม่มีทางไป
ใช่
PlayStation ได้เออ
คุณจะได้เล่นบนบ้านคุณต้องมี
ต้องมี ใช่ใช่ใช่เท่านั้น
Sega Saturn ไง PlayStation ไม่พอ
อ่าใช่
เออโอเค
อืม
เออเอ้ยถือว่า
หรือว่าคู่มือดี
โอเคแต่ว่าโอบิไม่มีเพราะบางทีโออี
อ๋อมันจะมีไอตัว
โอบิ
เออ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 
บางทีมันสอดมาให้ตรงนี้ก็มีแต่ตรงนี้ไม่มีละเออ
เออเออเออ แต่ของเซกานี่จะมีให้
มีให้ฮะโอบิเออเออถ้าไม่มีโอบิเวลาเราขายมือสองอาจจะโดนหักราคามันก็ลงมาหน่อยเออ
ต้องมีต้องมีอ่าอ่าอ่า ราคาก็ลง โอบีนี้ความหมายคือมันจะเป็นคล้ายๆเป็นอะไรแท่งการ์ดเหรอ
ไอ้การ์ด
เออเนี่ยเนี่ยมันก็จะหุ้มไว้ตรงเนี้ยสันนะเออเป็นสันหุ้มไว้แต่นี้ชัวร์ละโอบิไม่มี
สันอ่าจะเป็นอ่าอ่าใช่อ่า ไม่มีอ่ามีแต่คู่มืออ่า
ไม่มีโอบิ มีแต่คู่มือแต่คู่มือสภาพก็
ดีดีถ้าพูดถึงโอเคอ่าถึงจะมีรอยบ้างอ่าใช่
พอพอพอได้เออมีรอยรอยอะไรเออเอออ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังแผ่นเออ
เดี๋ยวด้านหลังเซกาตัวเนี่ยสีมันจะเหมือนกับเพย์หนึ่งไหมดำไหม
ไม่ใช่ครับไม่เหมือนกัน
มันจะเป็นใสเหมือนกับ
สายเออเออ
compact disc ซีดีเพลงอ่าโอเค
ใช่ใช่ใช่อ่ะมันไม่เหมือนเพลงหนึ่งครับเออ
อ่า
อ่ะมามาดูว่าข้างหลังมันจะเละไหม
เดี๋ยวดู เอาพี่แมนดูก่อนเลยนะอ่าผมดูสีสีนะ
เฮ้ยถือว่าโอเคนะรอยนิดเดียวเออนี่
เดี๋ยวโอเค อ่าโอเคมีมี
มีเออ
มีรอย scratch อ่าอ่า
นิดนิดเดียวเออนิดเดียวเดี๋ยวผมต้องไปลองเปิดที่บ้าน
อ่ามีมีอ่า เปิดจากเครื่องพี่แมนมีเครื่องเซกาอยู่
เออ ใช่
อ่าเดี๋ยวผมขอดูนะ
เออ เออ
ชัด
เออ
ๆอ่าก็ก็มีอ่าขนแมวอ่ามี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 ให้เห็นอ่าแต่ว่าก็ไม่ถึงกับว่า
อืมอืม เออ เห็นบ้างอืม
ดูแบบรุนแรงเออ
เละน่าเกลียด ใช่เพราะบางแผ่นมันรอยน่าเกลียดเลยก็มีอย่างเงี้ยเออ
อ่าเหมือนกับว่าแบบโหไม่รู้มันจะติดหรือไม่ติดเลย
อืม อืมอืมอืมโอเค
อืม นี่แหละก็ เป็นสิ่งที่ต้องวัดดวงนะ
วัดดวงไป
วัดดวงเหมือนกันเออเออเพราะราคาบางทีเราก็มองว่ามันจะใช่หรือว่า
เออเออเออ อืมอืม
เออมันสามร้อยกว่าบาทอ่ะใช่ไหมเออพี่แมนเออก็
เออ สามร้อยกว่าสี่ร้อยก็ได้อย่างนี้โอเคละเออแค่ขาดโอบีเองนะเออ
เออ อ่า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 ใช่ใช่เราก็เข้าใจได้แหละราคาเป็นตัวบอกนะบางทีพี่แมน
อืม อืม ใช่ใช่เออ
ไอตัวนี้พี่แมนถ้าหาในไทยนี่มันมันมันต้องหาได้อยู่แล้ว
พอหาได้แต่ราคาคงแพงกว่านี้แน่นอน ในไทย
ไม่มีทางสองสามร้อยไม่มีทางไม่มีทาง
แพงกว่านี้ฮะ
สองสองสองเท่า
อ่า อันนี้พูดถึงว่ามันต้องมีกล่องมีคู่มือให้นะอ่าอ่าไม่
อืม อ่าอ่าตามนั้นเลยถ้าครบถ้าสภาพเอี่ยมแล้วโอบีครบอะไรเนี่ยก็โอ้โห
พันกว่า
เป็นหลักพันแน่อ่า
แพงบวกเข้าไปอีกนะราคาอืมประมาณนั้นแหละ
อืมอืม อันนี้เป็นภาคแรกของของเครื่องเซกา
ใช่ครับภาคแรก Sega Saturn ซึ่ง port มาจาก
อ่าแต่ถ้า
arcade
อืมแต่เซกาเซเทิร์นออกสองภาคนะ หรือว่าไม่มีภาคแค่ภาคเดียว
ภาคเดียว
ภาคสองเป็น Dreamcast ไงอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเราจะทำ
ออกเป็น Dreamcast ในยุคนู้น
Dreamcast ต่อเดี๋ยวต้องโชว์อยู่แล้วคุณคุณมี
อ่าอ่า
House of Dead สองของ Dreamcast ไหมแผ่นแท้
แผ่นไม่มีมีแต่ปืน
มีแต่ปืนแต่แผ่นไม่มี <laughs> จะได้โอ้ถ้ามีแผ่นเจ๋งเลยเออ อืม อ๋อแต่ปืนมีเออ
ส่วนอีกท่านหนึ่งอีกท่านหนึ่งบังเอิญไปเจอ ไปเจอกันที่ญี่ปุ่น
เออ
บังเอิญไปไม่ได้นัดไม่ได้นัดกัน
เออ
เออ
ใครฮะ
คุณอัพคุณอัพ
คุณอัพอ่า
เออคุณอัพคุณอัพเออ
อ่ามามามาคุณอัพมาเออ
เออบังเอิญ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 เจอ
เออ เออ
บังเอิญเจอ บังเอิญเจอ ผมก็ไม่รู้หรอกว่าคุณอัพจะไปเออเพราะผม
อืมผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
เพราะผมคิดว่าช่วงเวลาเนี้ยมันเป็นช่วงเวลาที่ไม่ใช่หน้าท่องเที่ยว
ใช่
<laughs> มันคือช่วงเวลาที่ปลายฝนต้นหนาวใช่ไหมแต่ต้องเจอฝนใช่ไหมอ่าคืองานโตเกียวเกมโชว์อ่ะมันจะไปเป็นช่วงมรสุมหน่อยๆอ่ามันก็เคยญี่ปุ่นมันคงรู้อ่ะว่าช่วงนี้อ่ะ
ใช่ครับ อืมอืม อืมอืม
มันไม่มีอะไรมาดึงดูดนักท่องเที่ยวมันก็เลยต้องเอางาน
ใช่ใช่
โตเกียวเกมโชว์ที่เรียกว่าเป็นงานใหญ่ของปีอ่ะมาให้อยู่ในช่วงฤดูที่แบบมันก้ำกึ่งเออเออใช่เพราะว่าตามจริงงานพวกนี้มันควรที่จะอยู่ในช่วงที่หน้าฮาใช่ไหมแต่เนี่ยเขาคงกระจายเออแล้วบังเอิญคุณอัพบอกเฮ้ยผมไปว่ะ
อือฮึ เป็น low season ของเขาก็เลยอ่ะเอา ครับ ใช่
เออแต่ตอนที่คุณอัพบอกไปนะผมไม่ผมไม่คิดว่าจะไปช่วง
อืม
โตเกียวเกมโชว์คงไปหลังจากผม
อืม
อ่าแต่พอไปอ้าวเฮ้ยไปอยู่ในช่วงไทม์ไลน์
เราก็เลยมีหนึ่งวันเต็มๆที่ได้อยู่ด้วยกัน
เออ เออเออ
ก็เลยบอกคุณกันเฮ้ยเดี๋ยววัน หนึ่งหนึ่งวันเต็มเนี่ยเราไปร้านเกมด้วยกัน
อืม อืมคุณอัพได้ถ่ายที่พักของคุณอัพไว้ไหม ถ่ายไว้ใช่ไหมเดี๋ยวผม insert ให้ดู
ได้ครับได้ครับได้
อ่าเรียกว่า คนละขั้วผมเลยนะ
คนละแนว
<laughs> คนละขั้วเลยของคุณอัพเนี่ยโอ้โห ผมว่าคืนเท่าไหร่นะบอกได้ไหม
เฮ้ยผมไม่แน่ใจแต่แต่แต่ก็ไม่ไม่ถูกอะไม่ถูกอะ
อ่าเรียกว่า ไม่ถูกอ่ะ แพงกว่า สองพันไหมคืนนึง
เฮ้ยเกินเกินเกิน
เฮ้ยเกินเหรอโอ้โห
เกินผมว่าต้อง ห้าพันหกพันบวกอะ
ถ้าห้าพันหกพันนะสำหรับคนสายแบบคุณก้องหรือว่าของผมเนี่ยห้าพันนั้นผมเอาส่วนต่างเนี่ยไปซื้อตลับเกมดีกว่าไหม
อัน อันนี้อันนี้ก็จริงถ้าเกิดเราอยู่เราเราเน้นประหยัดอยู่แคปอยู่โรงแรมแบบแคปซูลหรืออะไรอย่างเงี้ยเออเราก็เอาเงินไปซื้อเกม
อ่า อ่าอ่า อ่าอ่าเป็นโฮสเทลอะไรแบบนั้น อ่า
อย่างนั้นก็ก็ work ครับอย่างนั้น
ใช่ใช่ แต่คุณอัพนี่ไปกับผู้ใหญ่
ใช่
อ่าที่บ้านก็เลยต้องดีหน่อยดีหน่อยอ่าใช่แต่ของผมนี่คุณอัพคงยังไม่เห็นคงเห็นแล้วล่ะ
ครับ เห็นเห็นในรูปแล้วเออ
เออเห็นเห็นสภาพอ่าใช่ คืนหนึ่งเฉลี่ยหกร้อยบาท เรียกว่าแตกต่างกันแบบฟ้ากับเหว
เฮ้ยแต่มันก็ช่วยประหยัดเงินได้เยอะนะคือคืนละหกร้อยสามคืนพันแปดโอ้ประหยัดได้เยอะเลย
มันก็ช่วยประหยัดได้ใช่ ใช่ เออใช่แต่ของคุณอัพเนี่ยคิดว่าค่าโรงแรมเนี่ยไม่ต่ำกว่าหมื่นแน่นอน
นะ ผมว่า
นะ
อืมอืมอืมเกินเกิน
ของคุณอัพนี่ไปไปกี่วัน กลับหลังผมนี่ใช่ไหมฮะ
ไป ผมว่านอนสี่คืนอ่ะ
นอนสี่คืนอ่ะผมนอนสามคืนใช่อ่าอ่าใช่แล้วเป็นไงไปรอบนี้
เออ อืมอืม
ไม่เคยไปไปไปช่วงนี้เลยใช่ไหม
คือเคยมันก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันนึกนึกว่าคือคืออย่างนี้ปีที่แล้วไปช่วง
อืม
summer
เออ
summer จริงๆเลยแต่ว่ารอบนี้เนี่ยมันปลาย summer ปลายปลายหน้าร้อน
อืม อืม
แต่สุดท้ายนะพอไปแม่งร้อนพอๆกับกรุงเทพเลยเหมือนกันเลย
<laughs>
เออมันมันไม่ได้ feel แบบ
แทบไม่ต่างแทบไม่ต่างอ่า
เหมือนไปต่างจังหวัดอะอารมณ์นั้นอะ
อ่าอ่าอ่าเรียกว่าเรียกว่าไปโคราชประมาณนั้นอ่าประมาณนั้นใช่
ใช่ ประมาณนั้นเลยเออไปไปจังหวัดโตเกียวอะ
แต่แต่ไม่ใช่ว่าไม่หนาวนะมันมันนิดนึงมันนิดเดียวจริงๆอ่าเย็นกว่านิดนึงใช่
เย็นเย็นกว่านิดนึง คืออุณหภูมิเนี่ยเขาบอกว่าอ่ายี่สิบห้าแต่ feel เนี่ยมันมันไม่ใช่อะมัน
มันไม่ใช่ feel like มันไม่ใช่อ่ามันต้องบวกมาประมาณสักสองสามองศาใช่ใช่
มัน บวกบวกบวกใช่ใช่ใช่ไม่เย็นเลย
อ่าแต่ของผมโชคดีไม่ติดฝนสักวันเลย
แล้ว ผม
แต่ของคุณอัพโดนโดนวันสุดท้ายใช่ไหม
โดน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 วันสุดท้ายเต็มเจอฝนตั้งแต่เช้ายันยันเย็นเลย
อ่าวันสุดท้าย ยันเย็นเลยใช่ไหมอ่า
ใช่ครับก็เก็บตัวอยู่โรงแรมแล้วก็บินกลับบ้าน
เก็บตัวใช่ อ่าใช่แล้วเราได้ไปอากิบะด้วยกันช่วงช่วงหนึ่ง
ไปสองคนนี่เพราะว่าคืนคืนแรกที่ผมไปเนี่ยตอนตอนนั้นเราเจอกันตอนกลางคืน
อ่าอ่า อ่าประมาณสี่ทุ่มแล้วเราไปแวะไป
เราไปเราเราแวะไปอาซากุสะก่อน
อ่าอาซากุสะก่อน
แล้วพอจบอาซากุสะคุณขันก็ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
ไหนมาแถวนี้แล้วเออ
ใช่เพราะว่าอาซากุสะกับอากิบะ
กับอากิบะมัน
เก้าใช่
มันอยู่มันอยู่
ใกล้ๆกันอ่า
ไหมครับ
ใช่มันอยู่ใกล้ๆกัน
ไม่กี่สถานีอ่า
ถ้าจะไปนักศึกษาจะต้องหาทางไปเส้นสี
ก็เลยนั่งนั่งนั่งรถอ่ารถรถไฟไปด้วยกัน
ใต้ดินไปอ่า
เทา
ใช่แต่
ใช่ไหม
ใช่
ว่าตอนกว่าจะถึงตอนนั้นเนี่ยมันก็ปาเข้าไปสี่ทุ่มแล้วมันถือว่า
เส้นสีเทาอ่ะมันก็คือตัว H
ใช่ใช่
ดึกมากแล้ว
S S
เดี๋ยวอืม
ร้านร้านส่วนใหญ่ก็ปิดแล้วแต่ว่า
เราก็ต้องนั่งมา อ่านี่
คนก็ยัง active กันอยู่นะ
H
อ่าใช่
ตอนที่เราไปนี่โอ้ยังยังเยอะยังเยอะอยู่
ใช่ ส่วนมากพวกตู้ตู้คีบกับตู้อาร์เคดอ่ะมันยังเปิด
อ๋อเหรอ
ที่ที่เห็นอ่าใช่ใช่มันก็เลยยังพอมี
อืม อืมอืม
มีมีคนพลุกพล่านอยู่ในระดับหนึ่งใช่ใช่
ยังมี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 ถือถือว่ายังเยอะอยู่
อ่าแล้วอีกวันก็ไปช่วงเช้าปกติเลย
ตอนนั้นเช้านี่เราไปซึกิจิก่อนใช่ป่ะ
อ่าตลาดปลาอ่าใช่ใช่
ใช่ใช่เราเราเราก็ไปเดินที่นั่นไปกินแล้วก็เราค่อยเสร็จกินเสร็จแล้วเนี่ยก็ค่อยไปอากิบะคราวเนี้ยยาวเลยคือคุณคุณเองก็ไปหลายร้าน
อืม อ่า อืมอืม
ไปไปไปดูพวกเครื่องอ่าไปดูเกมให้คุณก้องพี่แมนอ่าคุณแบงค์เราเราก็ไปช็อป
อ่าพี่แมนอืมอืม อืมแต่คุณคุณแบงค์นี่หัวเสียเลยนะ
ด้วยกัน
แบบบอกหาหาการ์ด หาการ์ดไป
<laughs> มันยังไม่ขาย ผมก็ไปถามที่ร้านร้านมันก็ทำหน้างงๆเขาบอกเฮ้ยไม่ no no sale no sale
มันยังไม่มายังไม่มา
ผมก็ยังแบบหาเรื่องเขาเฮ้ยไหนบอกราคามาหน่อยเขาบอกมันไม่มีเว้ยมันมัน
อ่า
zero แบบมันยังมันยังไม่ขาย
มันยังไม่มามันยังไม่มาอ่า
ใช่ใช่แต่ผมก็เฮ้ยแต่ร้านเมจิกที่นั่นนี่สุดยอดมีผมมีรูปแอบไปแอบถ่าย
ผมมานะ
บรรยากาศที่ร้านไว้ด้วย
เรียกว่าคุณกะคุณอัพเนี่ยเอาการ์ดไปญี่ปุ่นเนี่ยเอาไปใบเดียวเนี่ยอยู่ได้ทั้ง week เลย บวก in บวก
ก็
include ค่าตั๋วไปด้วยเลยอ่า
ก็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 พอมีเก็บเอาไว้นิดหน่อยแต่แต่คือเก็บนะไม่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 ลงครับ
อ่าอ่า อ่า ได้ เก็บไว้อ่าใช่ใช่ อืมก็นี่แหละเป็นสิ่งที่ไม่คาดคิดว่าจะไปเจอนะอ่าอ่าใช่
เอออันอันนี้เซอร์ไพรส์จริงๆแต่ผมก็เลยมีคุยกับอ่ากับในกลุ่มว่าเผื่อปีหน้าเนี่ยพวกเราอาจจะลองจัดทริปเออไปเน้น
อืม
budget ว่าเอออยู่โรงแรม
เออเออ
คุณขันอาจจะไปสามวันสี่วันห้าวันใครอยากอยู่ยาวก็ก็แล้วแต่ก็เออดูซิว่ามีใครสนใจไปบ้าง
อืม อืม อืมอืมเออ
คุณแบงค์ยกมือก่อนเลย
เออใช่
เออ อาจจะอาจจะเป็นโตเกียวหรือว่าโอซาก้าอ่ะคุณคุณแบงค์เขาก็ชำนาญเรื่องโอซาก้าเราก็
อืม
อืม
เดี๋ยวเราก็ค่อยเช็คกัน
ได้ไปได้ไปได้
อืม
เผื่อจะได้แบบไปทำคอนเทนต์ดีๆที่นั่น
ใครกลับใครกลับก่อนเดี๋ยวผมส่งสนามบิน
ใช่
เออเออ
<laughs>
คือตั๋วเครื่องบินแยกซื้อกันไปเพราะอาจจะกลับไม่พร้อมกันแต่โรงแรมมาจอยกันเออ
แยก แยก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 
อืม
แล้ว
ใช่ใช่
ได้ใช่ใช่
ก็ work เออ
ยังไงพวกเราก็นัดกันแหละ
ไม่มีปัญหา อืมใช่ใช่ใช่ก็นี่แหละเป็นบรรยากาศ
เออ
โรงแรมโรงแรมถ้าจะไป
นะ บรรยากาศ
โอซาก้าก็โรงแรมก็คุณอัพอยู่กับผมก็ได้คนละห้องก็ได้
อืมอืม
แล้วแต่
ได้ได้แล้วเดี๋ยวพวกเราค่อยค่อยลองลองดูว่าอะไรยังไงบ้าง
อืม อ่ะอันนี้แหละก็คุณอัพเฮ้ยจะมีคนคุณแบงค์ผมเอามาให้คุณอ่ะอันนั้นอ่ะ เอาเอามาโชว์เพื่อนๆหน่อย งานโตเกียวเกมโชว์ผมอุตส่าห์แบบ อัด
นี่ไง
อัดกระเป๋ามา
มามามานี่มา
อ่านั่งนั่งอ่ามันอาจจะดูไม่มีค่าอะไรนะ <laughs> มันคือกล่อง กล่องอะไรคุณแบงค์
กล่องพลาสติกกล่องใส่การ์ดครับ
กล่องใส่การ์ด
อ่า
ทำไมอ่ะ
ที่ที่มันมีมัน เขาแจกเฉพาะรายงานเท่านั้นอะ
เออ
บางคนคิดว่าเป็นขยะแต่ผมมองว่าเป็นของ ที่มีราคาชิ้นหนึ่ง
เออ
ที่มันไม่ต้องเสียตังค์ซื้ออะแต่แค่คนถือมาแค่นั้นก็จบ
เออ เออ
เออมันก็ประกอบเอา
ทำไมอะบ้านเรามันมันมันคลั่งไคล้การ์ด Final เหรอหรือว่ายังไง
มัน collab เนี่ยมันเป็น มันเป็นตัวเวอร์ชันใหม่ที่ออกมาช่วงธันวาเวอร์ชันเก่ามันจะออกมาช่วงเมื่อสองเดือนที่แล้วเอง
เออ เออ
เดือนสองเดือนเป็นตัวเก่า
เออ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 
มันมันเป็นตัวมันเป็นตัว โกเด้นโจกโบสามตัวอ่า
เออ
มันเป็นตัวเวอร์ชันใหม่
ของเมจิก
ที่เป็น collab กับ
อ่า
Final Fantasy ออนไลน์ออนไลน์เออ
อ่าสิบสี่อ่าอืมอืมอืม
เป็นเวอร์ชันใหม่
อ่าอ่าอ่าก็เรียกว่าเป็นกล่องที่จะใส่ตัวการ์ดนะ
อ่าใส่การ์ดอ่า
อ่าอ่าก็เรียกว่าก็ต้องพับตามรอยปรุของมันแหละอืมอืม
ใช่ ผมก็พับไม่เป็นเนาะก็เอาไว้ก่อน
อ่าอ่า อ่าอ่าอ่าใช่รอรอวันที่ตัวการ์ดวางจำหน่ายใช่ไหมอ่าแพงไหมถ้ามาถ้าในไทยขายการ์ดกันเนี่ย
ใช่ใช่ อืมถ้าถ้าอย่างนี้เหรอถ้าเป็น collector ก็ประมาณหมื่นห้าถึงหมื่นแปด
อ่า อันนี้พูดถึงแบบบล็อกยกยกบล็อกนะใช่ไหม
ใช่พูดถึง collector ครับ collector collector
อ๋อชุดเหรอ อ่า
หนึ่งบล็อกหนึ่งบล็อกเองเล็กๆประมาณหมื่นห้าถึงหมื่นแปด
อ่า อันนี้คือโดนบวกมาแล้ว
อันนี้อันนี้บวกภาษีบวกทุกอย่างแล้วแต่ถ้าเป็นตัวอ่า
อ่าอ่า
booster box ธรรมดา
อ่า
ประมาณเก้าพันถึงแปดพัน
อ่า
ประมาณนั้น
อืมอืมก็เรียกว่าใครที่
ชอบชอบประมาณนี้เออ
ชอบการ์ด อืมอืมอืมก็ให้รู้ว่า Final มาแล้วนะ
มาแล้วมาแล้วเออ
มาแล้วนะอ่าแล้วคิดว่างานการ์ดที่จะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้
ไปอยู่แล้วครับไม่พลาด
มีไหมคิดว่า เพราะมันคือ
มีสามย่านสามย่านมิตรทาวน์มิตรทาวน์ใช่
สามย่านมิตรทาวน์อ่าอ่าแต่นี้ Final เนี่ยมันมัน
เดือนนี้เดือนนี้เดือนนี้
collab มากี่ครั้งละหรือว่านี่ครั้งนี้ครั้งแรกอันนี้จะเป็นครั้งที่สองนะ
สองสองสองไม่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 ไอไออ่ามันเป็นรุ่น Final เจ็ดรุ่น
อ๋อก่อนหน้านั้น Final เจ็ดอ่าอ่าอ่าแต่รอบนี้เป็น Final สิบสี่
เดือนที่แล้วเดือนที่แล้ว ธันวา ออน
สิบสี่ออนไลน์อ่า
อ่าสิบสี่ออนไลน์อ่าอืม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 โอเค
โอเคครับผม
อันนี้แหละก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้น
ใช่ใช่
ในช่วงสัปดาห์สองสัปดาห์ที่ผ่านมาจนมาถึงวันนี้นะเออเกี่ยวกับ ของ
ผมได้แค่นี้แหละว่าของที่ผมฝากไปมันไม่มีเลยไงก็เอาได้แค่นี้แหละก็โอเคแล้ว
อืม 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 อืมอืมอืมใช่อ่ะโอเคครับผมครับสบายดีครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ดำทั้งสุขและเศร้ามีปะปน
ครับผม
เป็นสิ่งที่เราเกมเมอร์ทุกคนต้องเจอ นี่แหละคือชีวิตของเกมเมอร์